สวัสดีครับ
ค่ะเจนนี่ค่ะ
เนยนะครับ
ลิลลี่ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ พวกเราสามคนก็ได้เป็นนักแสดงของ MV เพลง กินข้าวด้วยนะ ห้องน้องจอมวงโอทูนะคะ ก็พวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากเพราะฉะนั้นฝากทุกคนติดตาม
ครับ
MV น่ารักน่ารักนี้ด้วย
เดี๋ยวเร็วนี้ครับผมเจอกันแน่นอน
ใช่ลิลลี่เล่นเยอะว่าเบื่อน
ครับผม
นะคะหนังเป็นตัวเอง
ครับ
เจนนี่ออกแค่แป๊บเดียว
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองกันฟังสักนิดไหม
โอเค
กินข้าวด้วยนะ อาบน้ำหรือยังอะไรที่สำคัญ อย่าลืมคิดถึงฉันแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอเคครับ
เดี๋ยวนักร้องก็ตกงาน
ครับ บ๊ายบาย
ฝากเลยนะคะ
กินข้าวด้วยนะ อาบน้ำหรือยังแล้วที่สำคัญ อย่าลืมคิดถึงฉัน อยู่ห่างกัน อย่าคิดมีไกลไม่แต่เธอหวันไหว ไปให้ไกลอย่าลืมว่าฉันยังอยู่ตรงนี้